ก็ได้มาแล้วต่อไปต้องเชื่อม
<laughs> ใช่ เหลือแต่โครง เครื่องหาย แตงก็กำลังจะได้เก็บลูก โอ้ย ทิ้งสายพานไว้ให้อีก คนยิ่งไม่มีมาซ้ำเติมอีกเนาะ ดูดิ จะเก็บลูกอยู่แล้ว ต้องดิ้นรนวิ่งหาเงินซื้อเครื่องอีก จะได้เก็บลูกอยู่แล้วเชียว ดูดิเนี่ย โอ้ย สงสารแตง สงสารเจ้าของ โจรใจร้าย ตื่นเช้ามาเหลือแต่โครงครับ ปั๊มไม่เอา เอาแต่เครื่องไป